มาแล้ว กลับสู่รายการกิ๊กดูเท่านั้นเองครับ
ผ่านพ้นไปแล้วนะครับคนสุดท้ายของจังหวัดระนองร้องไปแล้วนะครับพลังแรงมากมาถึงคนสุดท้ายของจังหวัด
เพชรบุรี
เพชรบุรีกันบ้างจะเป็นอย่างไรนะครับทางผมคุยเลยนะ
ครับเชิญ
เพชรบุรีตั้งใจไว้ว่า 500,000 บาทจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับเด็กพิการซ้ำซ้อนตอนนี้ใกล้ความจริงมากแล้วเหลืออีกเพียงคนเดียวก็จะอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้แต่ทำอย่างเต็มที่
ครับ ครับ
น้องบอลสุขภาพดีไหมครับหรือเมื่อคืนกลัวผีขนมจีนไปด้วย
สุขภาพดีครับ
สุขภาพดีนะครับเตรียมเพลงอะไรมาครับ
เตรียมเพลงของพี่ก๊อตจักรพันธ์ครับ
คุณก๊อตจักรพันธ์ชื่อเพลงว่า
น้ำตาแสงใต้ครับ
อุ้ยนี่เก่าแก่เลยนะไม่ใช่ของคุณก๊อตแล้ว
<laughs> คุณก๊อต
ต้นตำรับของใครฮะอาจารย์
เป็นเพลงละครของคุณครูสง่าอารัมภีแต่งนะครับ ประกอบละคร
ประกอบละคร
พันท้ายนรสิงห์นะครับ
พันท้ายนรสิงห์นะครับทำไมเลือกเพลงนี้ครับ
ครับ ครับ
ว่าชอบ อารมณ์เพลง
ความรู้สึกของคนที่จะต้องมาบอกลาคนรัก
ใช่ครับ
เพื่อไปรับโทษประหารเพื่อรักษาเกียรติของตัวเอง
ใช่ครับ
เรียกว่าจัดชุดใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับเพลงเศร้า เมื่อกี้ฟังพลังแบบความเชื่อไปแล้วอันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นความเศร้าคนสุดท้ายของจังหวัดเพชรบุรีครับตาม100คะแนนอะไรก็เกิดขึ้นได้น้ำตาแสงใต้ครับ
ฮะ
นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่เอ๋ย สวัสดีครับ นวลเจ้าพี่เอ๋ยคำน้องเอ๋ยลำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแซมเพชรสวัย แวววับ จับหัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา มนวลแสงเพชร เกล็ดแก้วอันล้ำค่า ยามเมื่อแสงไฟส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่เรา ระบม ไม่อยากพรากควันพี่รม จำใจคม ใจ ไปจากนวล นวล เจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่เอ๋ย
โอ้โห
โอ้โห
สะกดกันนิ่งเลยอะสะกดกันนิ่งเลยโอ้เพลงนี้เป็นละครเวทีนะอาจารย์นะ
โอ้โหเล่นซะ โอ้โห โอ้โหนี่เรียกว่า
ผมเข้าใจว่าสุรสิทธิ์ไหม สุรสิทธิ์นะฮะคุณสุรสิทธิ์ตอนนั้นเล่น
มาเป็นอาวุธร้ายแรงเลยนะเล่น
ครับ อ้าวร้องไห้เลยอ้าวดูร้องไห้ท่านผู้ชมฮะ ดูร้องไห้อินน่ะอินน่ะอินหนูเหมือนจะโดนตัดหัวเองอะ
ชอบชอบชอบ
โดนตัดหัวเอง
อาจารย์เจนะเชิญนะ
คือ มีความรู้สึกว่าอยากร้องเพลงนี้ให้เมียฟังไง
อาจารย์เจนะ
ครับ ขออนุญาตพูดตรงไปตรงมา
ครับ
อาจารย์เจนก็ร้องอย่าไปบอกใครนะ
โอ้ย
เอ้ยปะโถเอ้ย
เป็นไงอาจารย์
<laughs> คืออย่างนี้ครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่า เพลงเนี้ย
ฮะ
ลักษณะของเพลงเนี่ยทำให้บอลได้เปรียบ
อ๋อ่
มีเรื องให้เล่นเยอะ
ฮะ
แต่ตอนนี้ต้องตัดสินใจว่าเราจะฟังบอลในฐานะคนร้องเพลงลูกทุ่งดี
อืม
หรือเราจะหลับตาและมองเห็นพันท้ายนรสิงห์
อ่า
มันมีเรื่องของภาพเดิมๆของความเป็นพันท้ายนี่เข้ามาพัวพัน
อืม อืม
แล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเสียงอย่างบอลไปเป็นพันท้ายนรสิงห์
ครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
เชื่อไหม ผมอยากฝากไว้แค่นี้
ฮะฮะ
คือบอลเนี่ยร้องเพลงลูกทุ่งออกมากินใจน่าฟังแต่เพลงนี้มันไม่ใช่ลูกทุ่ง
ฮะ โอเคฝากไว้แค่นี้
คุณตั๊กครับ
พี่ตั๊กพี่ตั๊ก พี่ตั๊ก
บอลไปเป็นพันท้ายนรสิงห์พี่ว่าไม่เหมาะเพราะว่าบอลตูดใหญ่เกินไปนะคะ
ไอ้บ้าเขาให้
แต่บอลมา
เอาเรื่องเขา
มาเป็น
เป็นนักร้องอย่างเงี้ยเหมาะกว่าค่ะก็อย่างที่อาจารย์เจมส์ผู้บอกนะคะว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มันเป็นเพลงลูกกรุงนะคะ
อ๋อ
มีแชมป์สยามกลการอยู่คนหนึ่งค่ะเอาเพลงนี้ประกวดนะคะแล้วก็ได้แชมป์สยามกลการด้วยก็คือเพลงนี้นี่แหละเพลงนี้นะคะบอกตรงเลยว่าร้องนิ่งๆร้องตรงๆแค่นั้นนะไม่ต้องโชว์เทคนิคอะไรเพลงนี้สำคัญที่อารมณ์เท่านั้นค่ะเพลงนี้ไม่งั้นดูไม่ร้องไห้หรอกนะคะ
เอ้ ย
แต่พี่ถือว่าวันนี้บอลก็ทำได้ที่พี่ตั๊กพอใจแล้วแหละนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเสียงอันไพเราะอยู่แล้วนะคะถือว่าวันนี้ก็ทำได้ประทับใจพี่ตั๊กค่ะ
ครับ
เอาล่ะ
โอเค
เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง
ตอนนี้ยังไม่ปิดโหวตนะฮะ
จะปิดเมื่อไหร่ครับพี่
เดี๋ยว ช่วงหน้าเนี่ยนะครับศิลปินรับเชิญของเรานะครับมาร้องโชว์ใหญ่อลังการในรายการของเราร้องจบเพิ่มผมบอกว่าปิดแปลว่าหยุดเลย
ศิลปินรับเชิญเป็นใครครับพี่
น้อง เดี๋ยวน้องนี้น้อง ยังไม่มาน้องยังไม่มา
อ้าวแล้วไงอ่ะต้องเข้าแล้วรายการสด
น้องยังไม่มาให้ผมขึ้นไปร้องก่อนไหม
อ๋อ
เอาใครพี่ใคร
เอาน้องเดี๋ยวเอาน้องแพนแล้วกันเดี๋ยวน้องแพนแล้วกันคือไม่ได้เตรียมมา
เขามาเป็นกรรมการ
เอาเดี๋ยวให้ร้องเดี๋ยวให้ร้องไม่รู้แหละ
วันนี้น้องแพน
แล้วเดี๋ยวร้องแล้วให้คอมเมนต์ด้วยให้คอมเมนต์ด้วย
นอกจากเป็นกรรมการแล้วจะเอาเพลงมาฝากกันให้กับท่านผู้ชมด้วยเป็นศิลปินปิดศึกของเราช่วงหน้ากลับมาพบน้องแพนเค้กแล้วเดี๋ยวดูคะแนนกันเลยครับใครชนะ
ฮะ ครับ